นี่แน่ ตั้งเตียนี่
ชีวิตอัว ขอสักที
ชีวิตไม่ใช่ฝัน ยังมีวันผันแปร
มึงรวยแล้วจะลืมกูนะเว้ยไอ้กล้วยเอ้ย
คนหนึ่งอาจจะพ่ายแพ้ อีกคนก็แค่จากไป
ตอนนี้ไม่มีเวลาอธิบายเลยนะเอาเป็นว่ามีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งจ้องเล่นงานเราอยู่
เพลงทุกเพลงที่พี่วิทยาเปิด เป็นเพลงโปรดของแอปทั้งนั้นเลยค่ะ
ออกมาสิ แล้วมาเจอกันที่สยามสแควร์
มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน อบอุ่นดังดวงตะวัน อ่อนหวานละมุนดังแสง